ผักที่สวนของบุ๋มลูกดกแล้วก็งามได้อย่างใจ มีแต่ลูกสวยๆ จนมีแต่คนถามบุ๋มว่าบุ๋มใส่ปุ๋ยทางใบอะไรที่เห็นบุ๋มพ่นเป็นประจำ บุ๋มใช้ผงดำเทพสถิตนะคะ เห็นซองเล็กๆแค่นี้ฉีดพ่นได้หลายไร่มากๆ แล้วก็ฉีดพ่นได้กับพืชหลายๆอย่างเลยค่ะ ที่สวนของบุ๋มมีหลักๆ คือพืชผักผลไม้แล้วก็ผักสวนครัว ที่เราเก็บกินแล้วก็เก็บขายอยู่ทุกวันนะคะผงดำเทพสถิตเป็นสารอินทรีย์ค่ะ ไม่มีสารเคมีเลย การที่เราฉีดพ่นแล้วเราได้เก็บกินเก็บขายอยู่ตลอดแบบนี้ก็เลยปลอดภัยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนปลูกผักแล้วผักไม่งามแบบนี้ ใบสังเคราะห์แสงไม่ดี ใบไม่เขียวไม่สวยแบบนี้นะคะ ต้นก็ไม่แข็งแรง มีขั้วดอกดอกก็ร่วงไม่ติดลูก เจอฝนเจอร้อนเจอแดดที่อากาศแปรปรวนแบบนี้ของประเทศไทยนะคะ ลองเอาผงดำเทพสถิตนะคะ ไปฉีดพ่นดู ผักที่สวนบุ๋มนะคะ เจอแดดไม่มีสลด เจอฝนก็ไม่มีล้ม เพราะรากก็แข็งแรงดูดซึมอาหาร มาเลี้ยงต้นเลี้ยงใบได้ดี ใบก็เขียวลูกก็ดก ไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้ในสวนนะคะ ผงดำเทพสถิตตัวนี้ช่วยได้ค่ะ ทนแล้งทนฝนได้ดีเลยค่ะ ผักกินใบจะแตกพุ่มได้ดี ผักกินลูกจะลูกใหญ่แล้วก็ลูกดกนะคะ ผงดำเทพสถิตใช้ได้กับพืชผักทุกชนิด ซื้อตอนนี้แถมเสื้อสวยๆด้วยค่ะ